สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วพี่น้อง มาอีกป่าหนึ่งพี่น้องจ้า เคลียร์ไว้แล้วพุ้นนะ เคลียร์ไว้แล้ว เคลียร์นั่นใบไม้ ใบไม้เพิ่นหลายเนาะ ใบไม้ปกพุ้นนะ บัดนี้ก็สิตัดแล้วพี่น้อง บัดนี้ ตัด เพิ่นกำลังออกป่านี่ ออกสุดท้ายหมู่บ่ป่านี่ <laughs> เคลียร์ใบไม้ไว้แล้ว เป็นเดิ่น เป็นเดิ่นแม่นเบิดนี่พี่น้องพุ้นนะ มีแต่เดิ่นกระเทียมพุ้นนะ เห็นบ่ เขียวๆ นะแม่นหมดนี่นะพี่น้อง แม่นเบิด มาเด้อพี่น้อง ตัดกระเทียมป่านำกันอีกจ้า ป่านี่ใหญ่เด้พี่น้องพุ้นนะ ป่านี่ ใหญ่ แม่นเบิดเลยป่านี่ แต่ป่ากระเทียม ข้อยสิตัดกองไว้ ข้อยจั่งสิมานำเก็บเอาคือเก่านั่นล่ะ ข้อยบ่ได้เอากระต่าน้อยมาเด้มื้อนี้ ข้อยเอาถุงยางมาใส่จ้อยมื้อนี้ บ่ได้เอากระต่าน้อยมาคือมื้ออันคลิปก่อนหั่น <laughs> ข้อยเคลียร์ไว้แล้ว เคลียร์ไว้ เคลียร์ไว้ ข้อยก็สิตัดนะ อัน เว้าอีกก่อน เพิ่นว่าคือบ่นั่งตัดว่าซั่น อัน ข้อยนั่งตัดบ่ได้เด้อพี่น้อง นั่งตัด เอ้ย นั่งตัดว่าซั่น อันตั้งกล้องตัดนะ มันเบี้ยน้อยมันเหลียวบ่เห็นพี่น้อง เหลียวบ่เห็นเด้ คันมันตั้งกล้องเห็นแต่คนหั่นแหล้ว งุ่มง่วมงัวอยู่ <laughs> คันเฮาตัดจั่งซี้ ถืออัน จับกล้องตัดจั่งซี้ ไคแน่ได้เห็นอันต้นกระเทียมนะ แม่นเบิดเลยนะ ข้อยย้านเหยียบเพิ่น ข้อยก็เลยมาอันเคลียร์ใบตองออกไว้ ข้อยสิตัด ป่านี่ออกสุดท้ายหมู่นี่นี่พี่น้อง ป่านี่ สุปี สุปี <laughs> น้องหลาหมู่ <laughs> ไปแช่แข็งไว้ก็ได้พี่น้อง ไว้ถ้ากินยามบ่มีก็ได้อ่อนๆ จั่งซี้นะ ฟังเสียงนกฮ้อง คันแม่นตั้งกล้องเก็บนี่ บ่เห็น เป็นต้นน้อยโพดเนาะ เห็นแต่คนนั่นแหล้ว ง่วงๆ ง่วง <laughs> มันเป็นป่าเขียวๆ หลายๆ หั่น อันใบเขียวๆ แม่นอยู่พี่น้อง ต้น ลวกกินกับแจ่ว <laughs> กับน้ำพริก แซ่บ ออกหวานๆ พี่น้อง รสชาติหวานๆ หอมๆ รสชาติออกหวานๆ หอมๆ กระเทียมป่าน่ะ เอฟซีมันถามว่ารสชาติเป็นจั่งใดว่าซั่น <laughs> ออกหวานๆ หอมๆ แซ่บ แซ่บอยู่กับผู้มักคือว่าน่ะเนาะ หลายคักกระเทียมป่าพี่น้องเอ้ย มีแต่กระเทียม อันทั้งโซนข่อยอยู่นี่นะ หลายอีหลีเด้ คันตัดเลิกได้เพิ่นก็ไปถืกหัวเพิ่นขึ้นมาหั่นแหม แล้วไปล้างออกยาก แต่ให้สิให้จิบบ่จิบดอกพี่น้อง หลายโพด แต่หันเวลาตัดแล้วหัวเพิ่นขึ้นมานำหั้นนะ ตัด เพิ่นสิเป็นหัวขึ้นมานำ แล้วล้างยากยาก เคลียร์ไว้เคลียร์ไว้ เพราะว่าจั่งบ่เสียเวลานะ มันย่างตัดตัดเอาโลด เวลาล้างขาวจันทานล้างแล้วแล้ว คันเราตัดบ่ได้ฮาก เอ้ย บ่ได้อั่นหัวเพิ่นล้างง่ายอยู่ มันไปตัดเอาบ่นั่นพี่น้อง หลาย ป่านี่ใหญ่ใหญ่ป่านี่ คือกันแล้วก็ป่านั่นซุมก่อน เป็น คันได้หลายข้อยก็สิเอาไปแช่อันตู้แข็งไว้ถ้ากินนะ เอาเข้าตู้แข็งล้างดีๆแล้วเข้าตู้แข็งแพ็คแพ็คแพ็คไว้พี่น้อง เวลาอั่นยามบ่มีเนาะ ก็ได้เอามากิน บางคนเขาเจ้าก็เอาไปคั้นส้ม ข้อยก็คั้นคือกันล่ะพี่น้อง ข้อยหาบ่มักปานใด ข้อยว่าเพิ่นเหนียวคั้นส้มนะ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะเนาะ เดี๋ยวข้อยสิมานำเก็บเอาบัดข้อยสิฟ้าวตัดตัดตัดแล้วพี่น้อง แม่นเบิดนี่พู้นนะ หัวตะขึ้นเนาะ อันฝนหัวแต่สิเซา ตกได้มื้อหนึ่ง ดินกำลังสิก้าม ดินเหนียว <laughs> เคลียร์ไว้ทางใดเนี่ยพุ่นมุมหนึ่ง นี่ดิ เคลียร์ไว้นะ แม่นเบิด ย่างเหยียบแล้วใบตองปกเพิ่นเด้คันบ่เคลียร์บ่เห็นเด้ บ่แม่นตัดถิ่มเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดข้อยตัดกองไว้ <laughs> เดี๋ยวข้อยจั่งสิมานำเก็บใส่ถุงเทื่อเดียว เพราะว่ามื้อนี้ข้อยบ่ได้เอากระต่ามานำเนาะ เพราะว่าข้อย <coughs> เลิกงานแล้วข้อยฟ้าวเลย ออกมาโลดข้อยบ่เข้าฮอดบ้าน เพิ่นหัวแต่สิออกปอดแลดนี่แม่นเบิดนี่นะ โอ้ย่านเหยียบ นี่พี่น้องต้นอันนี้ นี่ตัดสู่เบิ่งอีกก่อนเด้อ คือคักนี่แยกแยะบ่ออกเด้อพี่น้องระวังเด้อจ้ะนี่ นี่คือนี่ ดีเด้เพิ่นบานแล้วเห็นนี่ ถ้าเพิ่นยังบ่บานนี่ คือคักนี่แยกแยะบ่ออกเลยล่ะนี่ ต้นซ้ำนี่เบิ่งยากพี่น้อง นี่คันตัดเลิกแล้วเพิ่นสิขึ้นมาจั่งซี้นะนี่นี่นี่พี่น้องนี่ นี่หัวเพิ่นสิขึ้นติดมานำมันสิไปล้างยากนี่นะ เนี่ย หัวเพิ่นสิขึ้นมานำจั่งซี้นี่ ก็ข้อยสิบ่อยากตัดเลิกนี่ ข้อยก็เลยตัดตื้นๆคันขึ้นมาจั่งซี้ไปล้างยากเพราะสิไปดึงออก คันเราตัดตื้นๆเนี่ยเพิ่นบ่ได้หัวไปล้างล้างเซาล้างง่ายกว่ากันนะข้อยเลยตัดสั้นๆนั่นเห็นบ่คันตัดเลิกนะขึ้นจั่งซี้ล่ะนี่หัวเพิ่นน่ะ แม่นเบิด นี่จั่งซี้ก็ไคอยู่เบิ่งง่ายอยู่ดอกจั่งซี้นะ มันเป็นใบเขียวขึ้นมาจั่งซี้แล้วก็เบิ่งง่ายอยู่ดอก นะ ปานนั้นยังฮากขึ้นไป ฮากประมาณหัวขึ้นมานำอีกอยู่ ว่าสิบ่ตัดเลิกว่าซั่น ถืกขี้หิน บัดสิมานำเก็บบัดนี้ เทิงจักอันใบไม้ใบไหลเด้อบาดนี้ โอ้ย ให้แต่ได้กะต่ามานำ จับถิ่มใส่ถิ่มใส่โลด นี่สิ มานำเก็บเอาละบาดนี้ ลางคนเขาเจ้าก็ตัดใบแบนบานเนาะ เขาก็สิเก็บใบซุมเป็นหน่อจั่งซี้ละไว้ซะก่อน ใบมันบานเก็บยามใดก็ได้หลายคัก ใบมันบาน ใบมันบานแล้วเบิ่งง่ายเด้ โอ้ย ยุง แม่นเบิด แดดกำลังสิออกพี่น้อง ของอันนี้ซะก่อน นี่แม่นกระเทียมหรือบ่แม่น เออ แม่นอยู่ <laughs> ย้านแม่นต้นคู่เหมือน ย้านคู่เหมือน คือคักคือแน่เด้ จักหน่อยก็สิพอแล้ว ได้หลายเติบแล้วล่ะ มาเคลียร์เพิ่นไว้ล่ะ น้อยก็นั่น พอแล้วพี่น้อง เอาบอดอนนี้ก็พอแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามารับชมรับฟัง เมลี่ตัดกระเทียมป่าพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณทุกน้ำใจจ้ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง บ่ได้เป็นกำลังใจจ้า เฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่พี่น้องเบิ่งอีกพี่น้องจ้า ถือขี้หินมีด นี่เคลียร์ไปแล้ว ก็อยากมาตัดเอาอีก ว่าสิพอแฮ่งเด็ดแฮ่งตัดแฮ่งม่วนไปหน้าบัดนี้ เอ้า แฮ่งตัดแฮ่งม่วนไปนะพี่น้องจ๋า นั่น เห็นบ่ นี่ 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 คู่เหมือน ระวังเด้อพี่น้อง นี่ นี่ คู่เหมือนนี่ โอ้ย เกือบจะม่อโน่มั่วเนาะข่อย เกือบมันอันติดไปนำ สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง คือคักคือแน่ เอาไปกินคันคือหยังนี่ คันคอ ปากบวมพุ้นแล้ว <laughs> พอแล้วพี่น้อง โอ้ย ว่าสิพอว่าซั่นพี่น้อง เก็บ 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 แล้วอันเอาไปกองใส่กันไว้ เราก็ได้หน่อยๆนึงแหม เอาตื่มจักหน่อยก่อนเนาะ สิบ่พอได้อัน พอได้แช่แข็งอันนะ ได้หน่อยๆนึง เก็บตื่มอีกจักหน่อยก่อน ตื่มจักหน่อยก่อนนะ เอาต้นนี้ก็พอแล้วพี่น้อง ก็กลับบ้านไปล้างแล้วบัดนี้ กลับแล้วพี่น้อง